เอ้ามันก็หมดอายุแล้วนี่
แค่เอาของกินเสียๆไปให้มันกินก็แค่นั้นแหละ เรากินไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันกินไม่ได้อินนี่นี่ ไม่ได้ดั่งใจ
กลิ่นอะไรอ่ะ เอ้ามันก็หมดอายุแล้วนี่ แต่คุณนายจะทิ้งหรือเปล่า ไปถามคุณนายดีกว่า คุณนายขา เนี่ยค่ะข้าวเหนียวเนี่ยค่ะมันหมดอายุแล้วอะค่ะคุณเนี่ยที่คุณนายซื้อมาค่ะเนี่ยกลิ่นมันก็ไม่ค่อยดีแล้วด้วยอะค่ะ
อะไร ดัดจริต
ทิ้งไหมคะ
ไม่รู้เรื่อง การที่เขาเขียนว่าวันนี้หมดอายุอ่ะคือต้องกินก่อนวันนี้มันถึงจะรสชาติดีแต่ถ้าหมดอายุไปแล้ว ก็ยังกินได้
ไม่ใช่ว่ามันเสียแล้วเหรอคะ
มันเสียที่ไหนตรงไหนมันบอกว่ามันเสียฮะ เนี่ยแล้วหญ้าข้างหน้าบ้านเนี่ยมันรกแล้วน่ะ เอาไปให้ฝนนู่นท้ายซอยแล้วก็ไปลากมันมาตัดหญ้าช่วยแกนู่นไป
จะดีเหรอคะคุณนาย
เออฟังที่ฉันสั่ง
ค่ะค่ะ
ก็เดี๋ยวจ้างคนตัดหญ้านะถ้าฉันจ้างคนตัดหญ้าจะหักเงินเดือนแก
ค่ะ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  ค่ะค่ะ
อีพันนี่มันโง่จริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สารแนงจริงฝนไม่รู้หรอกอะไรเสียไม่เสียลิ้นอย่างมันปากจระเข้กินได้ทุกอย่างแหละ อีนี่ทำเป็นไม่ให้มันกินสักดีเท่าไหร่แล้ว ซื้อมาก็อย่างแพง ถึงเวลานะก็เก็บเก็บเก็บไว้เอาไปให้มันกินงั้นแหละแล้วมันจะได้สำนึกบุญคุณ อะไรก็มาใช้มันได้เห็นไหมก็มาทำทุกอย่างอีนี่นี่ต้องให้สอน โง่แบบนี้ไม่น่าเลยจ้างมันไว้ทำไมเนี่ยแค่เอาของกินเสียๆไปให้มันกินก็แค่นั้นแหละ เรากินไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันกินไม่ได้อีนี่นี่ ไม่ได้ดั่งใจ
เจอพอดีเลยไม่ต้องเดินไปถึงท้ายซอยเนี่ยคุณนายเขาฝากมาขนมเขาบอกว่าฝากมาให้ฝน
ขอบคุณจ้าฝากขอบคุณคุณคุณนายด้วยนะ ถ้ามีงานอะไรให้ไปช่วยบอกได้นะ เดี๋ยวคนไปทำให้
เนี่ยก็พอดีเลยพอดีว่าเนี่ยบ้านคุณนายอ่ะเขาหญ้าเยอะแล้วมันรกมากก็อยากจะวานฝนไปช่วยตัดหน่อย สะดวกไหมล่ะเราอ่ะ
ได้ได้มาบอกเลยเดี๋ยวผลไปตัดช่วยพี่พานเอง
โอเคขอบใจมากเลยนะฝนเนี่ยคุณนายคงดีใจ
จ้า คุณน้าดีกับพลเสมอเลยเอาของกินมาให้ตลอดไม่เคยขาดเลยอ่ะ
จ้า โอเคนะเดี๋ยววันหลังนะเดี๋ยวพี่พันธ์จะโทรหาฝนอีกทีนะ จ้ะไว้เจอกัน
จ้า
โอ้โห ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยรกงูจะเข้าบ้านไหมเนี่ยคุณนายไม่เห็นต้องด่าแน่เลยอะ โอ๊ย สงสัยต้องโทรตามฝนแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล ฝนเหรอ
ว่าไงคะพี่พันธุ์
ฝนมาวันนี้เลยได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่พันธุ์รอนะ
ค่ะ
จ้ารีบมานะไม่งั้นพี่พันธุ์โดนแน่เลยอ่ะ จ้าขอบใจจ้า
พี่พันธุ์ผลมาแล้วจ้า
จ้าเข้ามาเลยจ้า นี่จ้าฝน นี่จ้าเนี่ยตรงเนี้ยเอาออกให้หมดเลยนะ
จ้า ได้ได้ค่ะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยจ้ะพี่พันธุ์ฝากด้วยนะพี่พันธุ์ต้องไปทำอย่างอื่นต่ออีกคุณนายนี่จิกใช้ทั้งวันเลยนะฝากด้วยนะ
ได้ได้ ได้ค่ะ
ขอบใจจ้า
อ้าวฝน โอ๊ยตายเก่งจังเลยอะ
สวัสดีค่ะคุณนายสวัสดีค่ะ
เออขอบใจนะที่อุตส่าห์มาตัด ช่วยเนี่ยอืมนี่ ตัดตั้งนานแล้วมาตั้งนานแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่หิวข้าวยังเอาข้าวมาให้กินแล้วเดี๋ยววันหลังเอามาช่วยอีกนะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
รู้ป่ะเออ
ขอบคุณค่ะคุณนายขอบใจมากๆค่ะ
ดีเออกินให้อร่อยนะ
ค่ะ
อืม เดี๋ยวมาตัดตรงนี้หน่อยด้วยนะฝนนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
จ้า
คุณนายนี่ก็ใจดีตลอดนะ เอาข้าวเอาของมาให้ตลอดเลยอะ
อ่ะคุณนายไปไหนมาคะเนี่ย
ฉันเอาข้าวไปให้ฝนมาตรงนู้นน่ะ
ข้าวไหนคะ
ก็ข้าวกล่องนึงที่ฉันซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าอืมที่ฉันฉันก็ว่าฉันจะกินแหละ
อุยตายแล้วคุณนายมันไม่บูดแล้วเหรอคะเนี่ยตอนเนี้ย
มันไม่บูดฉันเปิดดูแล้วมันแค่ขึ้นลา
อุ๊ย
อุ๊ย กินได้แหละทำไมฝนลิ้นจระเข้กินอะไรก็ได้
จะดีเหรอ จะดีเหรอคะคุณนายจะ
ฝนมันกินได้
อุ๊ยคุณนายค่ะจะดีเหรอคะ
อะไรก็ฉันก็ให้มันไปแล้วหรือแกจะกิน
อุ๊ยไม่ค่ะ
เออขวาดที่มันเรียบร้อยด้วยแล้วเนี่ยฉันบอกมันแล้วว่าเดี๋ยวไปตัดตรงนู้นอีกแกก็ไปพามันตัดตรงนู้นอะไรทำให้มันสะอาดที่เรียบร้อย
ค่ะได้ค่ะคุณนาย
เออ เออแล้วเดี๋ยวก็ไปทำอย่างอื่นมีอะไรอย่างอื่นที่มันทำล้างลงล้างรถนะก็ใช้มันไป ให้มันกินแล้วเดี๋ยวก็ว่าจะหาดูอะไรที่มันเสียๆให้มันกลับบ้านไปอีกสักหน่อยนึง
ได้ค่ะคุณนาย ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะ
เออ
เฮ้ยคุณนายเอาอีกแล้วชอบเอาของเสียไปให้ฝนตลอดเลยอ่ะ เห็นมันจนเขาหน่อย ก็ให้มันแต่กินแต่ของเสียของบูดของดีๆไม่เคยเอาไปให้มันเลย น่าสงสารมันจริงๆ
ดีนะยังมีคนน้าให้ข้าวกินทุกวันไม่ไม่งั้นอดอยากอยากแน่เลยอะ
เอ้าฝนทำไมมันนั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้
อ๋อเพิ่งตัดต้นไม้เสร็จแล้วก็มานั่งกินค่ะ
เข้าไปนั่งกินในบ้านก็ได้
ไม่เป็นไรกินตรงนี้แหละ
โอ้ตายแล้ว เป็นยังไงบ้างเนี่ย
โอ้ยกินข้าวเสร็จแล้วปวดท้องจังเลยพี่พาน
อ้าวเป็นอะไรนี่ปวดมานานหรือยังเนี่ย
ปวดมานานนะเป็นเดือนนั่นเดี๋ยวผลไม่มีตังค์ไปหาหมอ
โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวพี่พันธุ์ไปบอกคุณนายให้นะ ว่าคุณนาย
ได้ค่ะ
คุณนายจะช่วยอะไรได้บ้างนะนะฝนรอแป๊บนึงนะรออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะ
ค่ะ จ้าจ้าขอบคุณค่ะพี่พาน
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวพี่พันธุ์รีบไป คุณนายคะฝนนะคะปวดท้องอยู่ข้างนอกอะค่ะ
แล้ว
น้องบอกน้องปวดท้องมากเลยค่ะเราต้องพาน้องไปหาหมอไหมคะคุณนาย
ต้องพามันไปทำไมมันปวดท้องก็ตัวมันก็ให้มันไปหาหมอเองสินี่ก็อะไรเนี่ยฮะ ไปยุ่งอะไรกับมันล่ะสารแน่ใช่เรื่องของตัวเองไหม
เอ้าแล้วเราจะทำยังไงอะคะ
ก็ให้มันไปหาเองมันสิก็ตัวมันเกี่ยวอะไรกับฉันน่ะ
เราไม่มียาให้น้องกินเลยเหรอคะ
เรื่องมาก เอาไป
อันนี้ยาอะไรคะคุณนาย
พาราเซตามอลรู้จักไหม
แต่น้องปวดท้องนะคะ
พารายาแก้ปวด ก็แก้ปวดเหมือนกัน
ใช้ได้เหรอคะ
เออเป็นหมอหรือไงทำไม
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อืม
ได้ก็ได้ค่ะคุณนาย
วุ่นวาย
ยาดีๆของตัวเองก็มีตั้งเยอะแยะ ให้พารามันแค่เม็ดเดียว
ปวดท้องนี่บ้านฉันอีก รู้จักกลับบ้านไปปวดที่บ้านหรอต้องมานั่งเดือดร้อนคนอื่นเสียยาตั้งเม็ดหนึ่ง
โอ้ยปวดท้องจังเลย
มาแล้วจ้าฝนอ่ะ อ่ะรับยาไปจ้ะ
จ้า
คุณนายพี่พันธุ์มีแค่พารานะฝนกินไปก่อนนะ
ได้ค่ะ ขอบใจมากเลยนะพี่พันธุ์แค่พาราก็ดีแล้วผมไม่มีตังค์จะไปหาหมอจะไปซื้อยากินเลย
แต่มันแค่พาราเองนะฝน
ได้ค่ะแค่นี้ก็ดีแล้วจ้า
ฝนนี่มันช่างไม่รู้เรื่องอะไรนะ น่าสงสารจริงๆ ฝน เป็นอะไรไม่ดีขึ้นเลยเหรอ
ไม่ค่ะพี่พันธุ์
อุ๊ย ต้องไปหาหมอไหมเนี่ย
คนไม่มีตังค์แล้วดิ
ฝนแกอาหารเป็นพิษหนักขนาดนี้เลยเหรอ โอ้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 
พานพานมานี่สิ
ค่ะคุณนายโอ้ยฝนรอพี่พันแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่พันมา
ปวดท้องไม่หายสักทีพาน
ค่ะคุณนาย
ไปหยิบยากล่องสีฟ้ามาสิที่ฉันเพิ่งซื้อมาจากเมืองนอกอะ
ค่ะคุณนายคุณนายรอแป๊บหนึ่งได้ไหมคะพอดี
รออะไร
น้องฝนเขาอ้วกอยู่ข้างหน้าบ้านค่ะ
อีฝนไม่จ่ายเงินเดือนแกหรือไงฉันเป็นคนจ่ายเงินเดือนไปเอามาเดี๋ยวนี้
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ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 คุณนายค่ะค่ะ
หยิบน้ำมาด้วยเลยนะ
ค่ะค่ะ
แล้ว
นี่ค่ะคุณนาย
ปวดท้องจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
นี่ค่ะน้ำค่ะ
เอาไปเก็บแล้วไม่ต้องแอบไปให้มันกินนะยาฉันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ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 
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเมย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อผลที่คุณเมย์มาตรวจอะค่ะออกแล้วนะคะสรุปคุณเมย์เป็นมะเร็งลำไส้นะคะ
ฉันจะเป็นมะเร็งลำไส้ได้ไง พวกแกตรวจผิดใช่ไหมฉันไม่กินแต่ของดีๆไม่เคยกินของเสียของเน่า เดี๋ยวฉันจะฟ้องโรงพยาบาลพวกแกตรวจกันผิดแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ ดีเลือก
นี่แหละนะ กรรมของการเอาของบูดของเสียให้คนอื่นเขากิน ไม่น่าเลยคุณนาย